ค่าไฟค่าน้ำค่ากินข้าวให้คุณคุณเองครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมสอนกฎแรงดึงดูดแบบผมคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมไม่ได้สอนให้คุณพึ่งพลังงานพึ่งจักรวาลเนี่ยหรือพึ่งมนุษย์ต่างดาว หรือพึ่งพีระมิดพึ่งเอ่อเอ่อกำไลทองแดงอะไรมาใส่หัวใส่หางใส่หูมีคริสตัลผมไม่ได้ให้คุณพึ่งอะไรเลยสุดท้ายใครได้เรียนกับผมคุณจะรู้ พลังงานทุกอย่างคุณปั่นขึ้นมาเองคุณสร้างนี่คือเจตจำนงเสรีจริงๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มพึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งคุณโดนเข้าไปอยู่ในคุกครับ มันจะต่างอะไรกับที่คุณต้องคอยดูตลกเอ่อคลิปตลกเพื่อที่จะคลายเครียดอะมันเป็นส่วนหนึ่งของการเสพติด มันเป็นส่วนหนึ่งของการคุกอีกแบบหนึ่งในรูปแบบหนึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของการกักขังตัวคุณอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วถามว่าอิสระคืออะไรต้นทุนคืออะไรนี่ครับ เจตจำนงเสรีอย่างแท้จริง ไม่มีใครเอา